สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ขอนำความงดงามของช้างป่ายามค่ำคืน มาให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันนะครับ และภาพที่ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมในขณะนี้เป็นช้างโขลงที่ออกมากินโป่งที่ บริเวณโป่งชมรมเพื่อนหนองผักชีนะครับ เราพบเจอณเวลาที่กำลังจะขับรถกลับบ้านนะครับ นับว่าสวยงามมากๆเลยครับ และก็เป็นโชคดีมากสำหรับเรา และนักท่องเที่ยวที่ลงทะเบียนส่องสัตว์ค่ำคืนนั้นด้วยครับ เชิญรับชมบรรยากาศและเหตุการณ์กันแบบยาวๆเลยครับ ชมจบแล้วอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ออกสัตว์มายังไวอ่ะ
สัตว์เลยไปไหน
เอา
เมื่อกี้เราถูก
ฟังข้างล่างเนี่ย
โอ้โห
ทำไมไฟติดข้างเดียวอ่ะพี่เดช
ไม่เปิดเลยดิเขาเปิด ตรงตรงตรงเลย
เพิ่งมาค่ะ
อ๋อ ไม่ครับผมไปวนธนรัตน์โซนธนรัตน์
พี่ปุ๊กก็ไปวนอยู่ธนรัตน์
อ๋อ
ก็ถึงเอามาถึงได้มา วนเลย
มันเป็นอย่างนี้วะ
มัน มันไม่ไหวแล้ว
มันเหมือนจะไหวนะมันโฟกัสได้อยู่แต่ว่า แต่มันยืดมากเลย มันสูงไปแล้วค่ะ ไอโฟน
เอาสูงเลย speed shutter เหลือเหลือสามเลย
สามสิบนั่นแหละมันมันยิ่งยืดดิ
มันเล่นยาวๆครับ
เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย
อืมเอามือถือมาถ่ายจากนี่เลย เชื่อพี่
ใช่ มันไหนมาทำอะไร
ส่องดาวที่
อืม
เออ อะไรวะ นี่นะครับ ขากลับบ้านนะครับ เจอช้างโขลงใหญ่มากที่โป่งชมรมเพื่อนนะครับ น่าจะมีประมาณสิบกว่าตัวนะครับ
แล้วต่อไปก็ไม่
มือถือมองไม่เห็นแล้วนะ
เอาปะ
เห็นไหมเด็กวิทย์
พี่หนงกลับแล้วเหรอ
เห็นไหม ยังไม่ได้กลับแต่ไปอยู่ตรงมุมนู้น
อ๋อ
อ๋อ
ข้างหน้า
อ๋อนี่เหรอนู่นกล้องอยู่นู่น
มันต้องตั้งขาตั้งกล้องนู้นนี่ไง speed เนี่ยเอา speed เอาสามสิบ อืม
ไม่ได้
มันไม่ได้แล้วเพราะว่า F F มันน้อยเกิน
มันไฟมันน้อยไป
ค่า F มันน้อย
มันวุ้นกว่า
เดี๋ยวปิดนะ
พี่ก็ลบพี่ไม่ได้มันไม่ได้ปิดไม่ได้หรอกใช่
มันไม่รู้ด้วยนะว่าเป็นใครอ่ะ ถ้าถ้าไม่รู้จักอ่ะ
คนอื่นไม่รู้จักแต่ช่างภาพดูแล้วก็หลบตอนคนพี่ก็พยายามแพนกล้องหลบ
แต่ว่า
ไอ้ที่อยากให้
ก็หลบให้ตลอด
ไม่เป็นไรเอง
ไอ้แค่มันวิ่งไป
เสียไปเลย
รู้ขึ้นเร็ว
ของ
ไม่มีแม่ด้วนไม่จบเลยนะนี่ต้องไปไล่ดู แต่มันไม่น่าพลาดนะเราถึงเข้า เดี๋ยวมีมหกรรมอะไรสักอย่าง
มหากรรม
มหกรรมรวมฝูง
พรุ่งนี้เหรอ
เอ่อที่ไม่รู้ว่ามันมันจะรวมกันตอนกลางวันเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่า เพราะปีที่แล้วเวลามันรวมกันมันก็ มันก็โดนแบบมันก็แบบโผงผางเลยนะอันนี้เหมือนเขารอบๆปีที่แล้วเนี่ย
กลับแล้วเหรอคะ
กลับมายืนตรงนี้แล้วครับ
เออเชิญค่ะ คุณตะกี้อย่างก็
ไปที่
ไปดู story ก่อน
อืม เอาเอางาแทงโป่งเอางาแทงดินแล้ว
อ่ะ ก็ให้กลับแล้ว
โอเคไปได้ให้กลับแล้ว
ครับผม